หน่วยงานทหารซ่อมใจ เพื่อกองทัพไทยไม่ไร้กองทัพธรรม พระเจ้าอยู่หัวรอหกสาทกนำพระราชทานกิจการเลิศล้ำ ทหารใจช้ำให้อนุศาสตร์ดูแล ปลอบโยนให้หา
กองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นกิจการทหารที่ได้รับพระราชทานกำเนิดตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดส่งกองทหารอาสาไปช่วยราชสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสและได้ทรงมีพระราชปรารภว่า ทหารที่จากบ้านเมืองไปในคราวนี้ต้องไปอยู่ในถิ่นไกล ไม่ได้พบเห็นพระเหมือนอยู่ในบ้านเมืองของตนจิตใจก็จะเหินห่างจากทางธรรมถึงยามคะนอง ก็จะฮึกเหิมเกินไป ถึงคราวทุกข์ร้อน ก็จะอาดูรระส่ำระสายไม่มีใครจะช่วยปลดเปลื้องบรรเทาให้ ดูเป็นการว้าเหวน่าอนาถ ถ้ามีอนุศาสนาจารย์ออกไปจะได้คอยอนุศาสตร์พร่ำสอนและปลอบโยนปลดเปลื้องในยามทุกข์ ดังนี้จึงได้มีพระบรมราชโองการให้รองอมาตรีพระธรรมนิเทศทวยหารราชบัณฑิตปริญญาธรรมเก้าประโยคเป็นอนุศาสนาจารย์ออกไปประจำกองทหารนอกพระราชอาณาเขตณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเพื่อทำหน้าที่ปลุกใจทหาร เป็นที่พึ่งทางใจและนำปฏิบัติศาสนกิจแก่ทหารไทยตามพระราชปรารภนั้น ครั้นเสร็จพระราชสงครามกองทหารอาสากลับมาถึงเมืองไทยแล้ว สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ยังทรงเห็นว่ากิจการอนุศาสนาจารย์ มีประโยชน์ในทางบำรุงน้ำใจทหารเป็นอย่างดี จึงได้มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมให้ตั้งกองอนุศาสนาจารย์ขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จึงถือว่ากิจการอนุศาสนาจารย์ถือกำเนิดขึ้นในเมืองไทยเป็นครั้งแรกตั้งแต่บัดนั้นและคำว่าอนุศาสนาจารย์หรือคำย่อว่าอสจนั้นถือเป็นพระราชมติที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเริ่มบัญญัติขึ้นใช้ในราชการคราวนั้นเป็นครั้งแรก ตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปี กองอนุศาสนาจารย์ได้ดำเนินกิจการฟ้าประทานให้เจริญก้าวหน้ามาตามลำดับทั้งการอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหาร บริการวิชาการทางพระพุทธศาสนา ให้คำปรึกษาด้านศาสนพิธีแก่ผู้บังคับบัญชาและกำลังพลในหน่วยทหารกองทัพบกตลอดถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ขอรับการสนับสนุนอนุศาสนาจารย์ไปช่วยงานสืบสานพระพุทธศาสนาเช่นวัดสถาบันการศึกษาสมาคมกระทรวงทบวงกรมและบริษัทเอกชนเป็นต้น ปัจจุบันกองอนุศาสนาจารย์มีสำนักงานตั้งอยู่ในศาสนสถานกลางกองทัพบกภายในกรมยุทธศึกษาทหารบกถนนเทิดดำริเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางสายวิทยาการอนุศาสนาจารย์ที่มีตำแหน่งบรรจุในหน่วยทหารกองทัพบกกว่าหนึ่งร้อยนายภายใต้การดูแลบังคับบัญชาของพันเอกบุญนาคมูลลา ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ท่านปัจจุบัน มีภารกิจดังนี้ หนึ่ง จัดให้กำลังพล ได้รับการอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหารเป็นประจำทุกเดือนทั่วทั้งกองทัพบก สอง ให้การสนับสนุนอนุศาสนาจารย์แก่หน่วยงานต่างๆตามที่ได้รับการร้องขอ สาม จัดให้มีการไหว้พระสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสต่างๆ สี่ จัดเผยแผ่ธรรมะทางจุลสารทางเว็บไซต์ทางเคเบิลทีวีและทางสื่อวิทยุกระจายเสียงสี่รายการคือรายการร่มโพ ทางสถานีวิทยุขสทบทุกวัน รายการสยามานุสติทางสถานีวิทยุในเครือกองทัพบกทุกวันอาทิตย์รายการแก่นสารชีวิตทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ทุกเช้าวันพุธพฤหัสบดีและวันศุกร์รายการเด็กดีคนเก่งทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ทุกเช้าวันจันทร์ ห้า จัดอนุศาสนาจารย์สอนวิชาการศาสนาและศีลธรรมในหลักสูตรของโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการต่างๆ หก เปิดการฝึกอบรมปฏิบัติธรรมในหลักสูตรพัฒนาบุคลากรกองทัพบกปีละสามรุ่น เจ็ด เปิดหลักสูตรการศาสนาและศีลธรรมแก่กำลังพลกองทัพบกทั้งนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวน แปด เปิดการอบรมพิธีกรด้านศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรมไทย ปีละหนึ่งรุ่น เก้า จัดโครงการปฏิบัติธรรมในเทศกาลเข้าพรรษา ปีละสองผลัด สิบ ดำเนินงานด้านประกันคุณภาพการศึกษา และ สิบเอ็ด ดำเนินการตรวจกิจการอนุศาสนาจารย์ในหน่วยทหารกองทัพบกให้หน่วยได้รับประโยชน์จากอนุศาสนาจารย์อย่างเต็มที่ ในฐานะที่อนุศาสนาจารย์เป็นข้าราชการทหารผู้ผ่านการบวชเรียนและมีความรู้ทางพระพุทธศาสนาอย่างดีที่ผ่านการคัดเลือกแล้วจากกองอนุศาสนาจารย์ที่ถือว่าเป็นหน่วยงานทหารซ่อมใจ
หน่วยงานทหารซ่อมใจ เพื่อกองทัพ